สวัสดีครับเดี๋ยวเรามาดูทรงนักเรียนแบบง่ายๆกันนะครับผมใช้ด้วยฟันรองเบอร์1นะครับรอบนี้ ยกฟันลงสุดเลยนะครับไถครึ่งหัว ไปด้านหลังนะครับ นี้ตัดแบบง่ายๆเลยนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเร่งความเร็วไปเลยนะ จะได้ไม่เสียเวลานะครับ ปกติผมจะใช้เป็น 1.5 นะครับฟันรองแต่รอบนี้ผมใช้เป็นเบอร์1นะครับ เบอร์1มันเก็บงานได้เร็วนะครับ ผมว่าก็ไม่สั้นมากนะครับ เบอร์1แล้วก็โยกฟันลงนะครับฟันรอง แล้วก็ไถสวนกลับมาคืนนะครับ หัวนี้ค่อนข้างจะไถสวนมาไม่ได้นะครับเดี๋ยวใช้หวีเก็บเอานะครับ ใช้เบอร์1ไถแบบนี้เลยนะครับโยกฟันด้วยนะครับโยกฟันลงสุดเลยนะครับ สองฝั่งก็ทำเหมือนกันเลยนะครับ ผมจะถ่ายให้ดูแค่ข้างเดียวนะครับให้ดูแบบคร่าวๆนะครับวิธีตัด แลกเปลี่ยนเทคนิคนะฮะ ลองดูนะครับหลายๆเทคนิค ด้านหน้าค่อนข้างจะสั้นแล้วนะครับ แล้วใช้หวีตัดเชื่อมแบบนี้เลยนะ ตัดแบบง่ายๆไปเลยนะ เป็นทรงนักเรียนที่แบบ ผมหาเทคนิคมาง่ายๆมาลองทำดูนะครับ ลองตัดดูนะ ผมว่ามันง่ายดีนะครับ แบบนี้ จะขึ้นด้วย 1.5 ก็ได้นะครับ ด้านบนไถมาด้านหลังครึ่งใบหูเป็นเกณฑ์ แล้วก็ไถเชื่อมแบบนี้นะ ใช้หวีเชื่อม ช่างใหม่ๆก็ทำช้าๆก่อนก็ได้นะ ทรงนักเรียนเป็นทรงที่ค่อนข้างที่จะตัดยากนะครับผมยกให้เป็นทรงครูเหมือนกันนะครับ ทรงนักเรียนกับรองทรงต่ำนี่ตัดยากนะครับ ใครว่าตัดง่ายผมเถียงเลยนะครับ สำหรับผมนะครับ ตัดยากมาก ทรงนักเรียนกับรองทรงต่ำ แต่สักพักเราเริ่มชำนาญแล้วก็ เริ่มหาวิธีตัดแบบง่ายๆนะครับ เมื่อก่อนจะตัดยากมากต่อมาผมใช้เป็น ฟันเปล่านะครับโยกฟันลงสุดเหมือนกันนะครับแล้วไถแบบนี้เลยนะฮะอ้อมหัว เนี่ยครับถ้าเบอร์หนึ่งมันจะเชื่อมง่ายนะครับดูอะ เกือบเชื่อมเลยนะครับนี่สะบัดอีกนิดหนึ่งเชื่อมไปเลยนะครับด้านบน แต่ถ้า 1.5 ค่อนข้างที่จะ เชื่อมยากนิดหนึ่ง ต้องใช้หวีเก็บดีๆเลย แล้วแต่ถนัดนะครับแต่ 1.5 ก็ จะ เก็บด้วยหวีตามหรือตามด้วย 0.5 ก็ได้นะครับ แต่ถ้าเบอร์หนึ่งเนี่ยผมสะบัดเชื่อมเลยนะครับคอยดูนะครับเดี๋ยวผมจะเชื่อมให้ดูนะครับสะบัดเชื่อมนะครับเผยด้วยนะฮะ สะบัดเฉียงๆนะครับเชื่อม โยกฟันลงนะครับเนี่ยโยกฟันลงสุดนะครับแล้วก็สะบัดเชื่อม นะครับมันจะเชื่อมง่ายครับเบอร์หนึ่ง ต่อมาก็ใช้หวีเก็บอีกรอบนะครับ ตรงไหนที่ยังไม่ เชื่อมกันนะครับ ก็ใช้หวีเก็บ นะครับ หวีตักแบบนี้เลยนะครับ เชื่อมมาด้านหน้านะครับ แล้วก็หวีเก็บนะครับ ขอบนิดหนึ่ง ต่อมาก็จะไถด้านล่าง เสร็จแล้วนะครับนี่ครับ ไถด้านล่างเก็บไปหมดเลยครับเบอร์0นะครับโยกฟันขึ้นสุดนะครับไถด้านล่าง ถ้าคลิปมีประโยชน์ผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับเผื่อจะเป็นประโยชน์สำหรับช่างใหม่ๆนะครับ หรือช่างเก่าๆอยากเข้ามาดูก็ ดูได้นะครับแลกเปลี่ยนเทคนิคกันนะครับไม่ได้มาสอน ผมก็ยังศึกษาเหมือนกันนะครับตอนนี้ ดูคลิปท่านอื่นๆอยู่นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับสวัสดีครับเจอกันคลิปหน้าครับผม